ทำไมบางคนรายได้เยอะหลักแสนหลักล้านต่อเดือน แต่ยังเป็นหนี้ไม่มีเงินเก็บ ในขณะที่บางคนรายได้น้อยแค่หลักหมื่น แต่มีเงินเหลือเก็บหลักแสนหลักล้าน คนส่วนใหญ่คิดมักคิดว่าถ้ารายได้เยอะ เดี๋ยวเงินก็เหลือเอง คิดว่าปัญหาคือเราหาเงินได้น้อยไป จึงวิ่งหาเงินเพิ่ม แล้วก็ยิ่งหากลับยิ่งเหนื่อย เงินเข้ามาแป๊บเดียว แล้วก็ไหลออกไปเหมือนเดิม ความจริงอะเงินไม่ได้อยู่กับคนที่หาเก่งที่สุด แต่จะอยู่กับคนที่ถือพลังผู้ดูแลเงินได้ เงินไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือพลังงานชนิดหนึ่ง ถ้าเราใช้เงินด้วยความเครียด หรือกลัวว่าเดี๋ยวก็หมด เงินจะรับรู้ทันทีว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย เงินจึงมาเร็วและไปเร็ว วิธีแก้นะคะ หนึ่ง ใช้เงินด้วยสติไม่ใช่อารมณ์ ก่อนจ่ายให้ถามตัวเองสั้นๆว่า เงินก้อนนี้กำลังสร้างชีวิตแบบไหนให้ฉัน สอง แยกเงินก่อนใช้เสมอ ไม่ต้องเยอะ แค่ให้จิตใต้สำนึกรู้ว่าฉันคือคนที่เก็บเงินได้ เพราะจักรวาลและจิตใต้สำนึกอะไม่รู้ว่าห้าบาทน้อยร้อยล้านมาก เขาไม่สนจำนวน แต่เขาสนความถี่ เพราะฉะนั้นเก็บไปเลยค่ะ เก็บบ่อยๆ ให้จิตใต้สำนึกคุ้นชิน ข้อสาม เคารพเงินทุกก้อน เลิกพูดว่าเงินไม่พอ เงินหายหมด ให้เปลี่ยนเป็น เงินของฉันกำลังถูกจัดการดีขึ้นทุกวัน ข้อสี่ เปลี่ยนบทบาทในใจจากคนหาเงิน เป็นคนที่เงินรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วย วันนี้อยากให้จำประโยคนี้ไว้ให้ดี เงินไม่ได้เลือกอยู่กับคนรวย แต่เลือกอยู่กับคนที่พร้อมดูแลเขา ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าหาเงินได้ แต่เงินไม่อยู่ คอมเมนต์ เงินพร้อมอยู่กับฉัน